สวัสดีครับพี่น้องปองกงพี่น้องปองปายมื้อนี้มาในช่อง เสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ที่ สำนักงานเช่นเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับกับบรรยากาศ ลมพัดวอยๆนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีอีหลีมื้อนี้นะครับ บรรยากาศอยู่ในสำนักงานครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดนะครับ ลมพัด ลมพัดไวๆมาแล้ว ครับลมหนาวมาแล้วหนาวอีหลีพี่น้องเมื่อคืนก็หนาวมากเลย นะครับอยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ครับพี่น้อง มาเบิ่งกับบรรยากาศนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอยู่ในครัว นะครับ นะครับ ผัก โอ้มื้อนี้จะมีเมนูหยังน้อนะครับพี่น้อง ผักนางหญ้าน้ำปูน้ำปลานะครับ รสดีมาแล้วนะครับพี่น้อง สุดยอดนะครับอยู่ครัวเรานะครับ เอากัน หลายหนึ่งไว้แล้วนะครับ โอ้ ครับปลาดงปลาแดกนะครับโอ้ย เออยังเหลือพอ
โอ้คั่วปลาคั่วปลา
โอ้เมนูอย่างน้อมื้อนี้
ไปได้ปลามามื้อนี่ปลาดุกปลาดุก
มีนไปใส่เบ็ด
บัดสิออมออมใส่ผักชีบ้านเฮา
ใส่ โอ้ใส่เบ็ดมาบ่
โอ้ไปใส่เบ็ดใส่เบ็ดมื้อนี้
ใส่เบ็ด
อืมว่างก็เลยไปใส่เบ็ดมา
ครับนี่พี่น้อง
ได้ปลาดุกต้องบ่หลายพอ
ตอนลูก
อืม
นะครับวันนี้
ไปออมปลาออมปลาพี่น้อง
อ้อมปลา อ้อมน้ำขุ่นๆเนี่ยเนาะพอ
เอ่อออมน้ำขุ่นๆแล้ว
ผักไหล
ผักชีบ้านเฮานั่นแหล้ว
ๆแม่นครับนี่ สุด สุดยอดแล้วครับมื้อนี้ครัวเพชรลำเพลิน ปลากัด นี่นะครับพี่น้อง กับบรรยากาศรอบๆ สำนักงานนะครับพี่น้องครับ เราอยู่ที่ครัวหมอลำเพชรลำเพลินนะครับนำเสาตัวเฮ็ด กินนะครับ ถ่ายกับบรรยากาศพี่น้อง <coughs> บรรยากาศที่สำนักงาน ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง โว้ ถ่ายคลิป ถ่ายพี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศอยู่รอบๆนี่แหละ ครับ เออ <laughs> นี่ครับบรรยากาศรอบรอบสำนักงานนะครับบรรยากาศดี พ่อลืมดับรถบ่พ่อนะครับบรรยากาศรอบๆสำนักงานพี่น้องบรรยากาศยามเช้านะครับอยู่รอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับโอ้ยรถไอคิมก็มาแล้วนะครับปูหวานนรงค์นะครับสาธุเด้อสาธุเด้อนะครับปูหวานนรงค์ไอเต็มไอเต็มฮะเสื้อตัวโอ้ยนี่ครับทายพี่น้องบรรยากาศในรอบๆสำนักงานอันนี้รถแม่พวงครับพี่น้องเอา
ใส่ไรไอติมอ่ะ
เล่พุ่นเด้พุ่นเด้
ใช่ล่ะ
พุ่นไม่ยังล่ะ
ไอติมจ้างไอติมก่อน
โอ้ย
ถ้าบอกไม่ได้กินดอกเขาบอกเอาน้ำเอานี่แหละแค่นี้แซ่บ
นี่ครับพี่น้อง
เอานี่แหละแซ่บ
โอ้หันมาถามอาการเพิ่นก่อนนะ
พี่เอ้ยว่าเจ้ามีเงินสดบ่ข่อยมีแต่เงินโอนไหม
อ่ะ
เงินเบือดอกนะ
มีบ่
เงินสดเอาหกสิบบาทนึง
พี่
เออ
โอ้ยมันสิตายบ่ต้องไปพอ
เงินมีกี่คน
ต้องเอาแบบไหนแน่เนี่ย
จะเราเอาแบบถึกๆแล้วให้เราน่ะ
เจ้
เออ
แบบเจ็ดบาทเจ้
แม่น
เอาแบบสิบบาทนี่ครับนี่
อืม
เรนโบว์นี่
ยังโบ
เรนโบว์
จักอันครับนี่
จากสามแท่ง
อย่างทางไหนก็ห้องวากๆเนาะบันเป็นไงอาการจำยาเข้าไปเหรอ
ว่าใครเนี่ยอยู่ด่าเจ้า
ว่า
เป็นหยังเคยกินยา
มันซื่นอันเป็นหวัดตัวพอ
เป็นหวัด
อันลงคอแห้งแล้ว
เออ
หันใจออกสองหูดังแล้ว
เออโล่งเลยเห็นบ่
แม่นบัดนี้อาการเจ็บคอก็เซาแล้ว
ถ้าบ่ถ้าบ่กินยาแก้แพ้นี่เรียบร้อยเลย
แม่น
มันก็สิคายอูรูอูรูอยู่หั่นล่ะ
แม่นมันก็สิยังหน่อยๆนึง
แม่น
เอาเจ้าภาพบ้านสี่เถอะ
เออ
เอามาจ่ายก่อนข่อยมีแต่เงินโอน
ฮะ
ข่อยมีแต่เงินโอน
เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน
เออหกสิบบาทละ
นะครับจังโอนให้เขาไอ้เด้อ
เออเออเออ
นะครับพี่น้องนะถ่ายคลิปกับบรรยากาศพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กับบรรยากาศรอบๆบริเวณเดี๋ยวไปเอาเงินมาให้พ่อเอกตุ้ยสีจ่ายค่าไอศกรีมก่อนนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อนะครับ ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกมานะครับอ่ะจงมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ